อืมเปิดภาพออกมาพ่อแม่พี่น้อง ทางควยสะดวกก็กินหญ้ากวาดกวาดอยู่นอกควยตู้ เพิ่นบ่มีหม่องผูกแล้วทางนาสะดวกกระไทยฮุดเบิดได้เนาะค่ะพี่น้องตะกี้ยังว่าผูกตาม อยู่ทงนา คันไห้คันหน้าบัดนี้มาผูกอยู่แจหนองชะมื้อนี้เนาะไทยฮุดเบิดเลย โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป่าดง อาร์ อาร์ เอฟ ซี หักแพงเบิดสู่สุคน นี่ก็มาพบมาพ่อส่องสาวดวงวันนากับอยู่ทงไฮทงนาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกทั้งสะดวงสีโลกาหน้าตัวเองเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สะดวงกะ โลกามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลย ป้า แดดแน่เนาะแม่พี่น้องเนาะมีมืดพ้นมาบังกะห่มมื้อนี้ แดดพ้นแดดมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องฮ้อนเอาครับ โอ้ทั้งเอื้อยสะดวงกะกวดกดกวดอยู่ก้มเงยก้มเงยอยู่ อ้ากากะ น้ำกระบลายเนาะ กาหาสิ จืดพุยให้เนาะ ยังบ่อยากยาวปานใดโอ้ทางนาสะดวงกะไทยหุดเบิดแล้วเนาะกะ ตะกี้ก็ยังบ่ได้ไทยเนาะพี่น้องใบผงงอผูกคุ้ยกาก็ยังสั่นอยู่เนาะบัดนี้ ก็ให้ยาวกับบ่ยาวปานใดเนาะพอดีมัดมุน โอ้ทางเอื้อยสะดวงลกก็อ้าวบ่มีน้ำบ่นะ บ่มีน้ำบ่
บ่มีน้ำน้ำบกแล้ว
สบายดีเด้อ
ไปดิ
บ่มีน้ำติ บ่ได้เอาจักมาดูดใช่เนาะ ถ้าเราพังผลบ่
ตั้งคุณก่อนคือมือผลมือนี่
มืดช้ำเนาะให้พี่น้องผู้
ต้องผลตกมือ
ว่า ว่าสิดูดน้ำเฮตตะก้ารถพังมันก่อนเถื่อฝนตกว่าฮ้อนเอ้าครับ เถื่อดูดมารถฝนตก ยันดูดเสียน้ำมันเนาะ อืมเสียจากมัดเด้เหมือนเนาะ พออยู่บ่
พออยู่
ช้ำจะไปลกจ้างรับจ้างหน้าเขาเดินน่ะ ก็พอให้กันยกเนาะ
จะบ่ซ้ำแล้ว
แต่ยังจะมาบ่ช้ำน่ะ
หืม เอาไปลกหน้าคนอื่นไม่ได้เงินเนาะ
ได้เงินบ่ บืน
กล้ากล้าหยากก็เป็นกล้าพ้อยนะ
บืนอยากได้เงินดิ <laughs> ทางเอื้อยสิดวงว่า
ลกหน้าจะของในกล้ามาเดียวก็นั่ง
ตกหน้าเขาเจ้า จากหยามกลายเป็นพ่อยบืน โลกกาได้หลายเอาเงินไปพี่น้องเลย ผู้ป้าเดียวไปมันจะเวียหยาปุ่นเนาะ พอดีละ เฮาก็ลกตามแค่มันไปก่อน มันมีน้ำอยู่ตามแคมเนาะ เข้าไปในก็คือสิบ่มี เออเพิ่นหาก็ได้มัดหนึ่งเนาะทางเอื้อยสะดวงก็ พู้นแหละลกไว้เทื่อกับมือวันค้านแต่เก่าเป็นมือแหกหน้าสะดวงเนาะ ทางเบิ่งทางเถาแม่สะดวงให้ลำวันเสาร์วันอาทิตย์กะ สิลกกาไปน้ำลำไปน้ำเนาะปกติลงมือมันค้านเนาะ
มันค้านปกตินะ
เห็นหมูลำลายเลยเนาะ ผู้ชิเลี้ยวก็ยังมี อ้าจุดท้ายก็ได้ดูดน้ำเนาะบ่ ลูกกาบ่มีน้ำเพื่อพี่น้องเลย มีก็อยู่แจแคมมันเนาะแต่กี้ว่าสิถ่าฝนตก ก็มืดมา แต่บ่ตกผู้คนพี่น้องเลย ก็เลยเอาจักมาหลูดน้ำใส่ก่อนเนาะ โอ้ดูดแล้วไปทีบร้อยแล้วมีน้ำเนาะพี่น้อง ผู้ทางเอื้อยสะดวกสบายบ่บัดนี้
สบาย
มีน้ำเตะเนาะ น้ำสิทั่วตะกร้าอีดอกบัดนี้ สะดวกก็สิไปลุกก่อนบัดนี้กินนี่ก็ไปซ่าน้ำออก ตะกร้าที่ว่ามื้อนั้นเนาะน้ำมันอังพี่น้องเลย ลุกก่อนบัดสิได้จักมัดเด้มื้อนี้เนาะ สิพากันได้จักมัดเด้มื้อนี้เนาะ เออบรรยากาศ
ได้ดอกชิมัด
เลิกสิมัดดิบัดไปลกกล้าจ้างเลยอ่ะ บื้นบ่
ลอยกลัวคนนี้
แน่ลูกเอาเงินบ่ ฝนกับบ่ตกเนาะ มืดครึ้มมากสิ ลกสำบายหรอกวันนี้มีน้ำเลย ชะลวงกับเพื่อสอดคำสิบ่ได้บ่จะเช้าจะเช็ดมัด มีแต่มีโฮมคางพี่น้องเลยมูลนี่มีแต่มันบ่บัง แต่เว้นเนาะ หากระพากันเดิมลกแต่มาแต่เศร้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โอ้ยลุกเบิ่งซ้อนคอยบ่ โอ้ ดินนี่นี่เนาะ
เดี๋ยวเป็นไงกันตัวนั้น
มันน้อยบ่ ตัวมันคุยอ่ะ
มันจะได้หลายมัด
โอ้ยลูกนี่ก้ามันยังอ่อนอยู่นี่ เราใช้น้ำกินบ่ บอกให้มันแห้ง
ให้คนใส่จัก เพิ่มกลาง จักนี่
เดี๋ยวสะดวงสีเสียงกับเอื้อยเนาะว่าสิพากันได้ผู้จักมัดเนาะ ทางเอื้อยสะดวงลงมาก่อนกับสะดวงกับสิบ่นับก่อนพี่น้องเลย
อืม
นับที่ว่าพร้อมกันแบบนี้ ตัวที่ว่าเอื้อยสะดวงลูกก่อนกับ กับสิบ่นับเนาะ เอื้อยผู้ใจได้เหมือนเนาะ ลกไว้
อืม
เมื่อมัน มันค้านกับแหกได้เนาะเพราะว่าถ้าแม่สะดวกว่าถ้าลงมือมันค้านนะลงลำนะ เพราะว่าแหกกับมันค้านสิลงลำกับมันค้านเนาะเนาะ หาเบิ่งนี่แหละที่กับสิลำ เมื่อวันอาทิตย์เมื่อวันอาทิตย์กับวันค้าน ลกกาหลายๆก่อน หยุดมันใหญ่ดิ ถ้าเอ้ยสะดวกว่าบอกเอามัดใหญ่ก็ยาก ตัวหลายมือมันสิคุย กายอยากอ่อนอยู่เนาะ
อีเกเลย
เฮาตอกมันเดี๋ยวเนาะ ดีละม้วนนั่นเป็นกีบอยู่ สะดวกกับลูกกาบ่ไหว
ลูกจ้างไม่มีโรคตาย
รับจ้างมันน้อยไป นาสาวพวงมันเพิ่นสิแล้วแล้วนาสาวพวงเพิ่นลำก้อนสะดวงแต่ ได้สองทิศสามทิศได้ปะจ๊ะ เห็นเพิ่นเอาลงมา ในยูทูบเนาะพี่น้องเพิ่นก็เบิดก้าสองตาตอนเข้าสามตาสี่ตาได้ปะ สาวพวงก็แล้วปะแล้วสาวพวง
คุณจ้างแล้วคุณเงินแล้ว
สาวพวงเพิ่นจ้างบ่
แต่ช่วงคุณจ้างคุณมีเงินแต่หลวงมีเงินจ้างกะลูกเอง
ได้ลกเอง ถ้ามีเงินกับสิจ้างเนาะพอหยุดไปกันค่ะพี่น้องเลย คือว่าได้สะดวกค่ะ แต่ตอนท่านเรามันยังไปหาลูกก้ารับจ้างพอเลยมาซื้อกิน โอ้โหเยอะเลย ลูกอื่นนี่จะเพลงไปน้ำนี่ ก่อนลงหน้าได้อยากกินเนี่ยแซ่บเลยเนาะ กินหมูกระทะบ่ อยากบ่
รัก
อยากกินหมูกระทะเนาะ ถ้ากันนอกก็เรียกสะดวกว่า ก่อนที่ลงหน้าอยากกินหมูกระทะว่ะ มีแห้งว่ะ มีแห้งลูกก้าลำหน้า ลูกก้าบ่ไหวไปเลยค่ะ เป็นมันหน่อยพอดีอุ้ม ตอกกระสันเนาะ ตอกก็อุ้ยสั่นเลย มือเด็กลูกก้าของนาสะดวง มันก้าสะดวง <laughs> คือกับคนเลยเนี่ยเงา กิ้ว <laughs> เงี้ยถอดบ่เฮียง แหมของสะดวงกับเบื่อนี่เล่กันนู่น ได้เบิ่งด้วยนะ
สองงามกว่า
ของเอื้อยงามกว่าของสะดวงกับ จับนี่ครับพี่น้อง คือกับเจ้าของแบบเอื้อยสะดวง อุ้ยหายเรื่องโลกเปียกเลยนี่ มือไปโลกงานจ้างงานเนี่ยเคยเห็นโลกร้อยลอย เก็บไปแล้วเป็นเถื่อให้มัน บ่งได้คุกเดียว ไตมันตั้งถิ่นมันมันคง บ่งเงาอย่างเงี้ย เป็นน้ำพริกกำใหญ่บ้านของเนี่ย แต่รวมกับโลกก้ากัน นี่ใจกับนางกับนางยืนบนยืน สมว่าสีเถาเนาะเนาะ ยืนบนยืนสีเหลืองจะนั่ง ไปจะเป็นที่ไหนนะ ทำอะไรก็เปียกเลย คือคนโลกก้าไม่สูบเปียก นอกจากนะ โลกแห่งสมัดปะ กองไว้กองไว้ มาลกน้ำแบบกระชอบตรงนั้น ลกน้ำชอบตรงนั้นสิได้
แล้วก็เดี๋ยวสมัคร
ขาดวงกับเปลี่ยนแผนเนี่ยบัดนี้ ขาดวงกับสิลกกองไว้ให้เอ้ยมัดบัดนี้ บ่เซ็งกันได้ อีกคำนี้ยังบ่ได้กล้าเนาะเพราะว่าอะไรเพื่อมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องเลย โอ้ยผัดขาด เสื้อขาดเนาะ มัดตัวนึงยังตัวนึง
จะได้คุยไปเลย
ฮะ
ได้คุย
ไม่คุยวะ ตีใส่เด็กอะที่ว่า เป็นจำยังเขาจะ หมดผลขึ้นมาแล้ว ตกมันใช่แบบนี้เนาะบ่ตกก็แค่มีน้ำเนาะ ไอ้ก้ามันสัตว์ที่ได้ว่ามัน ลูกก้าบ่ไหว เราแสงเราอะไรมือหนึ่ง สามร้อยสองผัวเมียเราโคตรโค กล้าสบายบ่เนาะ เอามือเราไปลูกก้าเที่ยงมือเรา
คือ คือกับเราเนี่ย
ได้บ่มือละร้อยเหรอ เมียบ่ได้หรออันนี้สองผัวเมียเลยสามร้อยแล้ว ยังบ่ฮอดสามร้อยยังเหลือร่ามชิบร่ามเช้านี่แหละค่ะทำก่อนเหรอ
ลูกไว้
อืมไปหากินน้ำก่อนสะดวงก่อน
เอากินที่ไหน
กินน้ำบ่ โอ้ยตัดภาพมาบัดนี้พ่อพี่น้องเลย ครับฝนตกเป็นพลอยเป็นพลอยลงเนาะ อ่าพอดีซุ่มเย็นบรรยากาศ เข้ามันกระลุดน้ำใส่ตะกร้า อันนี้ฝนตกเป็นพลอยเป็นพลอยลง มันตกไปตามโงนมีดน้องน้องผู้ทางลุงกระไทยหุดหน้าอยู่เนาะ ก็คือว่าให้สุดท้ายแล้วหุดตัวไทยหุดหน้าตัวนี้เนาะ อ่าตอนนี้ฝนกระตกพ่อพี่น้องเลย กับบ่แห้งเนาะเป็นพลอย โอ้ยแหมหลับหน้ากับพอดีม่วนพ่อพี่น้องเลยจำนึง อากาศก็เย็นแถมเนาะ พอดีบดคักเลยป้าลมพ่อพี่น้องเลย ลมเย็นบ่อยบ่อยพี่มาทางพี่กะ ของสะดวงกับเอื้อยเนาะ ตะกี้ว่าสิเซ็งบ่ไผเสียหลายเนาะคนละมัดบัดนี้ทั้งเอื้อยสะดวงเพิ่นก็เป็นคนมัดสะดวงก็เป็นคนโลกเนาะ ให้เอื้อยมัด หาก็ได้สำนี้เนาะ สิบปลายมัดสะดวงกับเอื้อยก็ยัง บรรยากาศ ดีลูกกาลำหน้ามวนแบบนี้บ่มีแหละเนาะพี่น้อง ลมก็บ่อยบ่อย กากะ คนก็ตกเป็นพลอยตอนนี้ ตกกับบัวแห้งเนาะ ลมจับนี่ จากกระตั้งคาไว้นี่ กากับบริเหตุมัดใหญ่มัดน้อยๆพอดีอุ้ม ตอกกระสัน ทำตอกยาวกะเซ็ต ใหญ่เดินหน่อยนึง นี่มาสะดวงกันนอนเผาอยู่อันนี้จามเอ้ย จาม นอนเผาพระเจ้าโอ้มาสะดวง <laughs> คนผู้เลยนี่ นั่งลงสบายดี สบายดีจามสบายดี <laughs> จักสบายดีอาจารย์จามสบายดีเอ้ยนี่ มาสะดวกพ่อพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเพิ่นเพิ่นได้กับสองพันสิบเก้าเนาะเดี๋ยวนี้กับสองพันสิบสี่ก็หลายปีเติบแล้วเพิ่นอยู่น้ำสะดวงนี่ มาคนอยู่ยังมาแต่สวรรค์ สบายดีจำสบายดี <laughs> บุบุไปใช้ได้อยู่ตินตะกร้าได้เพิ่นเนาะ เออแต่ คนเพื่ออยู่ จามจามเดี๋ยวมาพี่ โอ้ยเนาะ มาเผาโลกาบุไปใช้ นั่งพระเจ้านี่ พาขึ้นเทียก็จะขึ้นน้ำนี่นี่มาจะดวงเลยจ้ะ ไปใช่น่ะ พักผ่อนบ่กินน้ำ <laughs> ฝนตกแล้วอากาศเย็นเนาะ
พอกันเปียกเลย
แหลกกัด ไก่ห่มขาวพี่น้องเที่ยวเขาแต่ห่มดิจ้ามันแหลกกะ ลงไปจมอยู่ทุกอย่างนะ เซให้ให้ใหญ่พอ ให้น้ำน้ำท่วมหักกะ ตอนนี้ก็ฝนตกแต่บ่แห้งนะพี่น้องเป็นพลอยเป็นพลอยไปตกไปตามโงนมีดโอ้ ตกไปตามโงนมีดบ่แดงก็แห้งจักบ่แดงนี่ มันนี่ก็มันสินน้อยเนาะบืนก็มันสินใหญ่ ยันตกอยู่ได้มันสินนี่ แห้งแห้งเนาะ เดี๋ยวก็สิลกไก่ก่อนลกบัดนี้ก็ขึ้นกินข้าวพี่น้องเอ้ยไก่เที่ยงเลยเนาะตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าแล้ว คือว่าได้สะดวงก็ลงมาก็กินข้าวก็สวยแน่เนาะ แหละที่กินข้าวก็พอแหละสองโมงต้องพากันขึ้นกิน ก็สิกินกับหยังขึ้นไปก็ ฝนตกแง่แง่อยู่ ดอกก็จะได้ประมาณสำนี้เนาะสะดวงกับเอื้อยกะ บัดนี้สิพากันขึ้นกินหากินข้าวก่อนบัดนี้เริ่มหิวข้าวแล้วเนาะ ของการดกก้าของสะดวงกับเอื้อยมื้อนี้มื้อแรกของพี่น้องเลย โฮมแล้วเนาะแหลดบัด ดีแต่มีโฮมขามพ่อพี่น้องเลยผู้ใด ตอนแรงช่วงสามโมงจะลงมาลกอีกเนาะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมง สองโมงแล้วเนาะปุ๊ป้าสองโมงยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง พากันขึ้นพักผ่อนหากินข้าวเที่ยงก่อนวันนี้ เที่ยงกับบ่แม่นเที่ยงเนาะบ่ได้กะข้าวเที่ยงแต่กายเที่ยงแล้วเนาะพ่อพี่น้อง จนบ่ายสองโมงเนาะ สองโมงแดงแล้วเนาะ บ่ายสิกินข้าวเที่ยงกับกายเที่ยงนั่นแหละพ่อพี่น้องเลย อืมกินกับฝนตก กับบ่แห้งเป็นพลอยเป็นพลอยเนาะมันตกไปตามงูนมีด โผมืดขึ้นมาอีกแล้วเนาะ วันนี้กะ ตกกับบ่แห้ง บ่งกะหลายหลายพ่อพี่น้องเลยตะกร้าหน้าสะดวกเนาะสำหรับอันมืออันสาวหลวงไปลก การรับจ้างนานมือก่อนเนาะที่สะดวกเอาลงคลิปเนาะบ่งกะหลายพ่อพี่น้องเลย มานาสะดวกก็ยังพ่อบ่งคือเก่าพ่อพี่น้องเลย ทางถอแม่สะดวกมาลกนี่โอ้ยเราย่านนะนี่ เมื่อนั้นเราไปลกการรับจ้างนั้นไต่ขึ้นเสือขึ้นแพแล้วก็ให้หมูปิดให้เป็นง่าย ไปบุขึ้นบ่
ขึ้นขึ้น
นาพักผ่อนเนาะเอาแห้ง และหลายๆมัดเดี๋ยวนี้เพื่อปแรงสิบหดบ่หาสิบมัดสองคน ถือให้ผู้ละเศร้าหา ให้พ่อมัดนี่ก่อนบ่ ขึ้นไปก็จะกินข้าวกับหยังเนาะเนาะ ว่าสิไปสอนน้ำพวกรถ ก็เจ้ามาจะสอนกินกับว่าบ่ได้ว่ะก็ได้ เปลี่ยนใจบ่ไปบัดนี้ ขึ้นไปจะสิกินกับหยังเนาะ แกงไม่สมบ่
ทำเจียวแล้ว
จำเจียว เป็นตายเมื่อยแท้จำเจียว บ่มีน่ากินเนาะ บืนหางไม่แกงบืนนี่ พี่น้องแกงไม่บืนนี่ เออขึ้นหากินข้าวก่อนบ่ายสองโมงแหละเนาะ เริ่มหิวข้าวแหละคือว่าได้สะดวงก็กินสวยเนี่ยมื้อเช้าเนาะเพื่อมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สะดวงก็ตักน้ำ ออกตะกร้าพร้อมบ่ที่บ้านมื้อนั้นน่ะเนาะ น้ำมันอัง ขึ้นหากินข้าวก่อนบัดนี้หิวข้าวแหละ ขึ้นไปกับบ่มีแนวกินซ้ำ อืม โอ้จังกล้วยสะดวกกันลงแมบน้ำดินน้ำอยู่รองเพิ่นฮอดเนาะ แป๊บเป็นแมบน้ำ ขึ้นหากินข้าวก้อนบัดนี้พวกผู้เขาเจ้ากินข้าวเที่ยงเขาจนลงมาลำเนาะ บรรยากาศมื้อนี้กะ ครึ้มฝนแน่แดดแน่ ปึ๊บไปปึ๊บมา ไปไปขึ้นบัดนี้ ขึ้นพักผ่อนตะแรงลงมาไหม หอดว่าสาวกายเลยเนาะ
สี่สิบมัด
สี่สิบมัด โอ้ป่าป่าได้ว่าให้อันเพื่อฮอดคำให้ได้หาสิบป่ะสองคนกลัวอยู่สะ ทางเอื้อยสะดวงว่าสี่สิบป่ะก็ถือว่าไว้
สี่สิบมัด
หากินข้าวเนาะบัดนี้
เปิดไฟไปใช้เด้บัดนี้
เจียนหอมเอาเมื่อปะจ๊ะ เออหนองนาสะดวงเมื่อนั้นก็ปล่อยปลาเนาะน้องเนาะ เมื่อนั้น เมื่อวันตลาดนัดเด็กก็ซื้อมาปล่อยพอได้ยามแรงพอได้ มาตึกกินเนาะช่วงเดือนสามเดือนสี่ โดยสำหรับคลิปนี้กับโบมีอย่างไรเด้อเนาะสะดวกกับมาดิว
แปลงว่ามาต่ำ
ดิววิว ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งเป็นมื้อแรกของการสะดวงโลกกาดหน้าเจ้าของเนาะ
คนในสี่สิบมา
สองคนในสี่สิบ
ไปดูรถกับจ้างเงิน
<laughs> หลายๆคน
เดี๋ยวได้แปดสิบ
สองคนในสี่สิบมัด
รถกับจ้าง
อ้าวแหละแท้นี่พี่น้องเลย สะดวกก็จะขึ้นเทิงเทียงหากินข้าวก็ไม่เลยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะสะดวกก็สิเล่นลำลาไปแล้วเนาะก่อนอื่นขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากเขากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกนี่เด้อเนาะคันมีโฆษณาเขาก็เบิ่งให้สะดวกนี่เด้อเนาะเพื่อสะดวกมีรายได้พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สะดวกก็สิได้ลำลาไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะ